ไอ้ยะมันนานมากเลย
ไอ้ย่า แม่คุณยุคผมเลยนะฮะ
มาทุกคนมา สวัสดีครับพวกเรา Oh my god
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สานฝันกันสุด
yes สวัสดีครับ
เราต้องพูดเองด้วยไหมเพื่อแบบความชัดเจน
เพื่อความ ชัดเจนสวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราจะแนะนำตัวไหมล่ะ แนะนำตัวไหมทีละคน
ๆได้เลยครับ
พี่เดี๋ยวนะ อันนี้คือเส้นตั้งใจวะ
ตั้งใจ
ไม่นะ อันนี้นะ
เหมือนเอาจริงป่ะ
ไม่น่าตั้งใจนะ
ตอนแรกที่ทำผมอ่ะพี่เขาก็ยุ่งกับเส้นนี้มากเลยจนสุดท้ายเขาไปข้างหลัง โผล่มาแล้วเหรอ
แต่ผมว่าหล่อดีเอาเถอะ
เออ หล่อแล้วนะครับ คือในกล้องไม่เห็นด้วยซ้ำอ่ะ
อยากหันไปดูแต่ว่าจังหวะมันไม่
ยังไงพี่จังก็หล่ออยู่แล้ว
เริ่มคุณพี่จังครับ
สวัสดีครับผมจัง PERSES ครับ พี่ครับผมขอ sound ใหญ่ๆนะพี่ ผมขอ sound ใหญ่ๆนะพี่สวัสดีครับปุ้ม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 แล้วผมพูดชื่อเลยนะครับ
เอ้า
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผมกฤตินครับ
เขาเล่นใหญ่มากอะ
หรือแกอยากได้ sound ที่แตกต่างออกไปแกอยากได้หรือเปล่า
อะไรนะซาวที่แตกต่างออกไปเหรอ
ใช่บอกเขาขอ sound feel เซ็กซี่สีอะไรว่าไป
งั้นผมขอเป็น feel เซ็กซี่สีแดงแล้วกัน สวัสดีครับ ผมลักกี้ PERSES ครับ
มันเอาแน่เอานอนได้จริงๆคนนี้ ยังไงปาล์ม
ยาใจ
sound ตลกหกฉากมาเลยจ้า
มาเลยฮะ
เราก็เต้นแรงได้ไงประเด็น สวัสดีครับผมปาล์ม PERSES นะครับ ต่อไป sound อินดี้ครับผม
อินดี้ขี้เหงา
อินดี้
Yeah.
สวัสดีครับเดฟ PERSES ครับ